ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์บางบัวทอง-ไทรน้อยนะครับ พบกันเป็นประจำทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูนี่ อะไรเอ่ย ตองสามนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ของตองสาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ แล้วก็เป็นของรุ่นรถรถรุ่นอะไรกันนะครับ ก่อนอื่นต้องฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ ร้านอยู่ถนนบางกรวยไทรน้อย อยู่ในช่วงของถนนกาญจนามุ่งหน้าอำเภอไทรน้อยนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางกรวยไทรน้อยมาประมาณ สาม กิโล ร้านอยู่ซ้ายมือครับผม ร้านอยู่ปากซอยแสงทองหนึ่งนะครับ ก่อนถึงตึกการไฟฟ้าบางบัวทองประมาณสัก สองร้อย เมตรนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวเข้าซอยนะ เป็นตึกอยู่ปากซอยนะครับ มีป้ายชัดเจนอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ก่อนจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ หรือบางคนจะเรียกว่าซอยทอฝัน ซอยพรบอะไรประมาณนี้นะครับ คนพื้นที่นะครับ เอาง่ายๆว่าซอยที่มันไปทะลุเส้นบ้านกล้วยได้นะครับ หลายๆท่านในละแวกนี้ก็จะรู้จักกันดีนะครับ เป็นซอยที่ไปทะลุถนนเส้นบ้านกล้วยอีกเส้นหนึ่งได้นะครับ ร้านเรานะครับ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ สำหรับท่านใดที่จะมาหน้าร้านก็มาได้เลย หรือใครที่จะโทรมาสอบถามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เมมเบอร์ได้เลย ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ หรือจะในช่องทางของโซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับ หรือว่าทาง Shopee ก็ดีนะครับ พอเราลงขายสินค้าใน Shopee ด้วยนะครับ เข้าไปดูแล้วก็ดูตรงชื่อร้านนะ ต้องเป็นชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์เท่านั้นนะ อย่าไปดูแค่ที่รูปนะครับ เพราะรูปบางคนก๊อปเอารูปเราไป เราใส่ลายน้ำแล้วก็เอาไปอยู่ดีนะครับ ก็ดูตรงชื่อร้านนะครับ ว่าให้เป็นชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ จะกดสั่งสินค้าก็ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สอบถามเข้ามาทางช่องทางต่างๆนะครับ ทางร้านขออนุญาตตอบในช่วงวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นโดยประมาณนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ได้ตอบนอกเหนือจากเวลานี้ คือผมไม่ได้อยู่ที่ร้าน บางทีอยู่ข้างบนนะครับ หรือออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย เราจำราคาสินค้าไม่ได้ จำไม่ได้ว่ามีสินค้าไหมแล้วมีเป็นยี่ห้ออะไร ถ้าตอบเวลาที่ผมอยู่ที่ร้าน อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันจะได้ราคาที่แน่นอน แล้วก็สินค้าเนี่ยรู้เลยว่ามีหรือไม่มีตอบลูกค้าได้ตรงตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่จะมาที่หน้าร้านก็ยินดีครับผม แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงเสาร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นลูกหมากนะครับ เป็นลูกหมากของตองสามนะ อันนี้เป็นของตองสาม คือตองสามเขาออกแพ็กเกจมาใหม่ เขาเรียกว่า box set นะครับ อันนี้มันคือ box set ในชุดในหนึ่งชุดเนี่ยก็จะมีเท่าที่เขาเขียนมานะ เขาเขียนมาตรงนี้ มีลูกหมากปีกนกบน ลูกหมากปีกนกล่าง ลูกหมากแหลก คันชัก ลูกหมากคันชักนอก ลูกหมากกันโคลงหน้า แล้วก็ยางกันฝุ่นแหลกนะครับ นี่ เดี๋ยวลองมาดูกัน อันนี้ผมเป็นของ D-Max สองพันยี่สิบ ตัวสูงนะ โฟร์ wheel ลองมาดูกัน ผมก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะ มาส่งเมื่อวานนี้ ก็ยังไม่ได้แกะ เป็น box set อ่า นี่นี่เขามีใบมาให้ มีใบมาให้นะ แบบนี้ นี่ มีใบมาให้ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ ในนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างจากที่เป็นชิ้นๆนั่นแหละ เหมือนกัน โอ้ให้ดูเลย เห็นไหม เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ ผมก็นึกว่าจะมีอะไรที่ต่างกันนะครับ อ่ะ ให้ดูตัวแรก ดูไปพร้อมๆกัน อันนี้เป็นลูกหมากแหลก ของ D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้ อันนี้ที่ในกล่องนี้นะ ของ สองพันยี่สิบ รุ่นอื่นๆก็มีเหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้อง ไม่ต้อง box set ก็ได้ ถ้าใครเอาชุดนี้ผมจัดให้ต่างหากได้ หรือใครจะเอาตัวนั้นตัวนี้พิมพ์เข้ามาถามนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ ไม่จำเป็นต้องจัดเป็นเซตแบบนี้ เพราะบางคนไม่ได้เสียทั้งหมดแบบนี้นะ บางคนที่ลูกค้าบางท่านไม่ได้ยกชุดแบบนี้ หรือใครจะยกชุดแบบนี้ก็ได้นะ ผมจัดการให้ อาจจะไม่ได้ไปเป็น box set เพราะว่าที่ร้านอ่ะ มันมีขายอยู่แล้ว ก็คือเป็นตัวตัวเป็นกล่องๆแบบเนี้ยนะครับ บางอย่างขายเป็นคู่ บางอย่างขายเป็นลูก ก็ลองสอบถามเข้ามา นี่ อันนี้ลูกหมากแหลก หนึ่งคู่ นี่นะครับ ตัวต่อมาเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ละกัน อันนี้น่าจะเป็นลูกหมากกันโคลง นี่ เป็นลูกหมากกันโคลงนะครับ หนึ่งคู่ เขาใช้คำว่า box set ผมก็นึกว่ามันจะแบบมีอะไรเพิ่มขึ้นมา หรือว่ามีอะไรแปลกใหม่ หรือว่าบรรจุภัณฑ์จะเป็นยังไง ก็คือเป็นแบบเอามาจัดอยู่ในกล่องเดียวกันนั่นแหละ อันนี้เป็นลูกหมากคันชักนะครับ นี่ หน้าตาคล้ายๆกับ D-Max ตัวเก่านะ แต่ใช้กับ D-Max ตัวเก่าไม่ได้นะครับ สองพันยี่สิบ เนี่ย ใช้กับ D-Max ตัวเก่าไม่ได้นะ ลูกหมากใช้กันไม่ได้เลย ยกเว้นลูกหมากกันโคลงมั้งถ้าจำไม่ผิดกันโคลงใช้กันได้ แต่นอกนั้นไม่เหมือนเลย taper ไม่ได้นะครับ taper คือตรงนี้ ของตัว สองพันยี่สิบ นะ ไม่ว่าจะตัวเตี้ยตัวสูง ที่มีได้คือลูกหมากกันโคลง นอกนั้นใช้กันไม่ได้ เนี่ย taper ตรงเนี้ยมันไม่ได้กัน เนี่ยมันก็คล้ายๆกับตัวเก่านะ แต่ใช้กันไม่ได้ อันนี้เป็นลูกหมากคันชักนะครับ ตัวต่อมา โอ้โห อันนี้หนัก อันนี้ลูกหมากล่าง นี่ ลูกหมากล่างก็ทรงเดียวกันนะครับ แต่ใส่กันไม่ได้ taper ตรงเนี้ยมันไม่เท่า แล้วก็ความยาวไม่ได้กัน เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันไม่เหมือน เดี๋ยววันหลังผมมาทำคลิปเทียบให้ดู หรือผมเคยทำไปแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจ พี่ๆเพื่อนๆลองไปเลื่อนดูอีกทีนะ นี่ อันนี้เป็นของตองสามนะ ตองสามนะ นี่หนึ่งคู่ เออตองสามมีปิ้นล็อกมีอะไรมาให้ไหม อ๋อมีมีนี่ก็มีปิ้นล็อกมีอะไรมาให้ ตัวต่อมาเป็นลูกหมากปีกนกบน นี่ยิ่งลูกหมากปีกนกบนเนี่ยไม่เหมือนเลย ของ สองพันยี่สิบ นะ อันนี้ของ สองพันยี่สิบ นะ เห็นไหมลูกหมากปีกนกบนไม่เหมือนเป็นสี่น็อตยึดเหมือนกันขอกับตัวเก่าแต่รูปทรงของลูกหมากไม่เหมือนเลย taper ตรงนี้ไม่เหมือนยาวกว่า taper เล็กกว่าและยาวนะครับ ลูกหมากปีกนกบน คู่หนึ่ง แล้วก็อันนี้กันฝุ่นแหลกอ่ะผมขอเอา box set มาลงข้างล่างก่อน อันนี้กันฝุ่นแหลกนะครับเป็นแบรนด์ของตองสามเองเลยนะโชจุงทำเนี่ย ซี เจ นี่แล้วก็มีกันฝุ่นแหลก หนึ่งคู่พร้อมเหล็กรัด อ่าเหล็กรัดมีมาให้ครบ นี่ครับอันนี้คือ box set นะครับเป็นบรรจุภัณฑ์ใหม่เป็นตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่าลูกลูกอากล่องลูกหมากนะครับเปลี่ยนใหม่อันนี้เปลี่ยนมาพักหนึ่งแล้ว เมื่อก่อนจะเป็นกล่องสีส้มๆทุกวันนี้มันเป็นกล่องสีนี้นะครับของตองสามเป็นกล่องสีนี้แล้วนะรุ่นใหม่ๆตัวใหม่ๆเป็นกล่องสีนี้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าเขาจัดรวมมาเป็นชุดนะครับ นี่เขาจัดเป็นเซตมานะครับเขาเรียกกันว่า box set ผมก็สั่งมาจริงๆแล้วชุดนี้ผมมีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ขายเป็นตัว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 อยู่แล้ว ที่ขายเป็นตัวคือมีลูกหมากปีกนกล่างขายเป็นลูกจะเอาลูกเดียวก็ได้เอาสองลูกก็ได้ลูกหมากปีกนกบนลูกเดียวได้สองลูกก็ได้แต่ลูกหมากกันโคลงลูกหมากแหลกนะครับหรือบางบางคนเรียกไม้ตีกลองแล้วก็ลูกหมากคันชักนะครับหรือบางคนเรียกอะไรอะลูกหมากคันชักตัวนอกอะไรเงี้ยลูกหมากปลายแหลกนั่นน่ะ พวกนี้ผมขายเป็นคู่สาเหตุที่ผมขายเป็นคู่เพราะว่า เวลาที่ลูกค้าซื้อไป เพราะไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ย มันมีผลกับการตั้งศูนย์ล้อมันมีผลกับศูนย์ล้อ เกลียวตัวเนี้ยลูกค้าถอดออกมาใส่กลับไปบางคนนับเกลียวบางคนไม่นับเกลียวต่อให้นับเกลียวโอกาสที่จะกลับไปตรงเป๊ะๆเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วรถไม่กินยางเนี่ย เป็นไปได้ยากนะครับแล้วของเก่าหลวมของใหม่ไม่หลวมยังไงศูนย์ล้อมีผิดเพี้ยนแน่นอนเปลี่ยนชุดนี้ ผมแนะนำให้ไปตั้งศูนย์เปลี่ยนเสร็จแล้วไปตั้งศูนย์แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนข้างเดียวร้านตั้งศูนย์มันจะไม่รับตั้ง นะร้านตั้งศูนย์จะไม่รับตั้งเพราะว่าเขาตั้งไม่ได้เขาเซตค่าไม่ได้นะครับเพราะซ้ายขวามันไม่เท่ากันละอีกข้างหลวมอีกข้างไม่หลวมนะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาโดยการที่ลูกหมาก นี้ นะครับลูกหมากแหลกหรือบางคนเรียกไม้ตีกลอง อันนี้ลูกหมากปลายแหลกหรือลูกหมากคันชัก ผมขายเป็นคู่นะครับคือเปลี่ยนเสร็จ เป็นคู่หมายถึงว่าอันนี้ลูกค้าจะซื้ออันนี้ก็ได้แต่ว่า ต้องคู่แบบนี้นี่คู่หนึ่งหรือลูกค้าจะซื้อแค่ไม้ตีกลองก็ได้แต่ว่าต้องซื้อสองอัน นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนเสร็จปุ๊บไปตั้งศูนย์ก็จบเลยนะครับ เสียเงินรอบเดียว ไม่ได้ขายเป็นข้าง ส่วนลูกหมากกันโคลงไม่ได้เกี่ยวกับศูนย์ล้อ แต่มันมีซ้ายขวา บางรุ่นมีซ้ายอ่ะเนี่ยอย่างอันนี้เลย อันนี้มีขวา ถ้าเกิดสมมติว่า แล้วเวลาผมสั่งมา มันมาเป็นกล่องแบบนี้ มันมาทั้งซ้ายทั้งขวาในหนึ่งกล่อง ถ้าผมขายข้างเดียว มีพี่ๆแท็กซี่นะครับประจำ จะซื้อข้างเดียว แต่ที่ผมผมไม่ได้ขายที่อื่นนะ ผมไม่ทราบ ไม่ไปก้าวล่วงร้านอื่น แต่ร้านผมผมไม่ได้ขายเป็นข้าง ลูกหมากกันโคลง มันไม่เหมือน ซ้ายขวามันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันก็เลยต้องขายเป็นคู่ เพราะถ้าเกิด อ่าลูกค้ามาเอาแต่ข้างซ้าย ข้างซ้าย ข้างซ้าย ข้างขวาเหลือเต็มเลย ผมไม่รู้จะเอาไปขายใครนะครับ แล้วเวลาสั่งมันต้องสั่งมาเป็นคู่ มันไม่ได้ขายข้างเดียวนะครับ เพราะมันมาเป็นกล่องแบบนี้ เนี่ยมันมาเป็นกล่องแบบนี้ มันจะเขียนมาเป็น part สอง part มาแบบนี้เลยนะครับ มันจะมาเป็นคู่แบบนี้ ผมก็ต้องขายเป็นคู่ไปนะครับ ต้องขอโทษด้วยถ้าใครที่จะเอาแค่ข้างเดียวนะครับ เน้นประหยัดสุดๆ เปลี่ยนข้างเดียว อันนั้นก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเนาะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆแท็กซี่มากกว่านะครับ คือจะเปลี่ยนเป็นข้าง ที่อื่นผมไม่ก้าวล่วงนะ ที่อื่นผมไม่ทราบนะว่าเขาขายเป็นคู่เป็นเป็นคู่เป็นข้างอะไร แต่ที่ผมผมสะดวกแบบนี้ ผมขายแบบนี้นะครับ คือมันก็ดีกับลูกค้าด้วย เสียค่าแรงรอบเดียว ตั้งศูนย์ทีเดียว แล้วก็ใช้กันไปยาวๆ เปลี่ยนข้างหนึ่งลูกค้ามาอ่าอย่างพี่แท็กซี่อย่างเงี้ย เข้ามาที่ผมอ่าสมมติมาเข้าอู่แถวแถวร้านผม มาซื้อเปลี่ยนลูกหมากข้างหนึ่งอ่าซ่อมอย่างน้อยสองชั่วโมง พี่ก็หาเงินไม่ได้แล้วสองชั่วโมงเพราะรถอยู่บนห้อย ซ่อมอยู่หรืออยู่สองชั่วโมงเปลี่ยนแค่ข้างเดียว พี่ขับไปสักเดือนหนึ่งพี่ก็ต้องเสียเวลาอีกสองชั่วโมง เพื่อมาขึ้นห้อยรื้อเหมือนเดิม แต่เป็นอีกข้างหนึ่ง แต่ถ้าวันนั้นพี่ทำไปข้างเดียว พี่ทำพร้อมกันไปเลย ไหนๆมันก็ถอดแล้วนะครับ มาซื้ออะไรก็มาแค่รอบเดียว เปลี่ยนไปเลยทั้งสองข้าง พี่ก็เสียเวลาแค่สองชั่วโมง หรืออาจจะเป็นสองชั่วโมงครึ่ง เพราะมันก็ถอดเพิ่มกว่ากันไม่เท่าไหร่ เพราะไหนๆรถมันก็ไปรอคิว ต้องพี่ก็ต้องรอคิวอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเสียเวลาแค่สองชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ต้องไปเสียอีกเลย รออีกสองปีสามปีห้าปี แล้วแต่การใช้งาน แล้วแต่การขับ แล้วแต่คุณภาพของสินค้าที่ลูกค้าเลือก ก็ไม่ต้องมาซ่อมอีกเลยนะครับ เปลี่ยนเสร็จไปตั้งศูนย์ล้อ รถก็ไม่กินยาง ก็จบเลยนะครับ ดีกว่ามาไล่เปลี่ยนทีละตัว เดือนหน้ามาอู่อีกแล้ว ก็เสียเวลาทำมาหากินนะครับ เดือนต่อไปเอามาอู่อีกแล้ว ก็เสียเวลาทำมาหากินไปครึ่งวันแบบเนี้ยนะครับ คือมาเสียเวลาครึ่งวันแล้ววันต่อไปเราก็ไม่ต้องมาอู่แล้วฮะ ไปใช้งานไปขับใช้งานหาเงินดีกว่านะครับสำหรับผมผมคิดอย่างนี้นะ ลูกค้าอู่แถวๆร้านผมเขาก็โอเค วิธีนี้นะครับ เขาก็เปลี่ยนกันเป็นคู่หมดนะครับ ใครสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ แต่ไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นเป็นเซตแบบนี้นะ ใครที่จะเอาเป็นแบบเฉพาะลูกหมาก สอบถามมาเอาเฉพาะลูกหมากแหลกลูกหมากกันโคลง ก็ได้ หรือจะเอาลูกหมากปีกนกบนปีกนกล่างอย่างเดียวก็ได้ครับ เพราะมันแยกขายอยู่แล้ว อันนี้เขาตองสามเขาจัดมาให้เฉยๆ เขาทำเป็นแพ็กเกจของเขาขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่า box set เนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้บังคับขายทั้งบล็อกอย่างนี้นะ ก็คือถ้าใครจะเอา เป็นชิ้นๆได้หมด หรือใครจะให้ผมจัดให้ ไอ้ตัวนี้ไม่เอาตัวนั้นไม่เอา บอกมาจัดการให้นะครับ จัดการให้ได้หมด นะครับ ใครสนใจตัวไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ อ่าใครที่สนใจอะไหล่รถยนต์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ ร้านอยู่ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ อยู่ในช่วงของถนนกาญจนา มุ่งหน้าอำเภอไทรน้อยครับ ขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บ ฮัลโหลครับ มาแล้วมาแล้วไปรับโทรศัพท์ลูกค้ามานะครับ อ่าเมื่อกี้ถึงไหนแล้วฝากไว้ด้วย สำหรับใครที่มองหาอะไหล่รถยนต์นะครับ ก็ร้านเราอยู่ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ อยู่ในช่วงของถนนกาญจนามุ่งหน้าอำเภอไทรน้อยนะครับ เลยห้างแมคโครเข้ามาในในไทรน้อยนะ เข้ามาในซอย สาม กิโลร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ ประมาณ สาม กิโลนะครับ ร้านอยู่ปากซอยแสงทองหนึ่งนะครับ ถึงก่อนตึกการตึกการไฟฟ้าบางบัวทองที่เรามาเสียค่าไฟมาขอไฟนะครับ สักประมาณ สองร้อย เมตรได้นะครับ ก่อนถึงนะ แล้วก็เราไม่ต้องเข้าซอยนะครับ วิ่งถนน บางกรวยไทรน้อยเข้ามาเนี่ย <coughs> มุ่งจากถนนกาญจนามุ่งหน้าอำเภอไทรน้อยนะครับ เลยห้างแมคโคร สาม กิโลร้านอยู่ซ้ายมือเลย ไม่ต้องเลี้ยวเข้าซอยนะครับ ใครที่มองหาอะไหล่รถยนต์อยู่ก็สอบถามเข้ามาได้ หรือจะมาหน้าร้านก็ได้ ถ้าใครจะสอบถามนะครับ ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ก็ member นะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หรือท่านใดจะทักมาทาง ช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook อ่าเพจนะครับ เพจ Facebook TikTok อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ หรือ Shopee ก็ได้นะครับ เรามีจำหน่ายสินค้าใน Shopee ด้วยนะครับ ใครที่มองหาอะไหล่รถยนต์ก็ฝากไว้ด้วยกับชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์ครับ วันนี้เสียงแห้งๆ พูดไม่แบบต้องกระแอมบ่อยเพราะว่าฝุ่นนะครับ ตอนนี้ฝุ่นเยอะนะครับ แถวไทรน้อยก็ฝุ่นเยอะ ใครที่อยู่ในละแวกนี้ แวะมาได้ครับ ชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์ยินดีให้บริการครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ